กองเรือ เจิ้งเหอ ขนาดมหึมาสามารถจอดเทียบท่าที่กรุงศรีอยุธยาได้หรือไม่ ในการยาตรากองเรือของ เจิ้งเหอ ครั้งที่สองราวปี 1951 ในครั้งนี้ยังคงมีจุดหมายที่เมืองคาลิคัต เมืองชายฝั่งทางตอนใต้ของอินเดีย โดยมีจุดแวะพักที่สำคัญคือราชอาณาจักรเสียนอหลอหรือกรุงศรีอยุธยา กองเรือของเจิ้งเหอเป็นกองเรือขนาดใหญ่มหึมา จึงเป็นที่สงสัยว่าจะสามารถนำเรือขนาดใหญ่บางส่วนเข้ามาจอดที่ราชอาณาจักรเสียนอหลอหรือกรุงศรีอยุธยาได้หรือไม่ ประเด็นนี้ปริวัติจันทรอธิบายไว้ในหนังสือเจิ้งเหอแม่ทัพขันที ซัมปอกง ว่า เมื่อกองเรือของเจิ้งเหอมีขนาดใหญ่โตโอฬารถึงเพียงนี้แล้ว จะเข้ามาเทียบท่าในบริเวณดังกล่าวที่อยู่ลึกเข้ามาจากปากอ่าวถึงกว่า 100 กิโลเมตรได้อย่างไร ปริศนาในข้อนี้จากคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม อาจฉายภาพดังกล่าวให้เห็นได้ชัดขึ้นว่า ถึงฤดูลมสำเภาพัดเข้ามาในกรุง เป็นมรสุมเทศกาลพวกลูกค้าพาณิชย์สำเภาจีน แลลูกค้าแขกสลุปอลูกค้าฝรั่งกำปั่นลูกค้าแขกกุศราชแลพวกลูกค้าแขกสุรัตแขกชวามลายูแขกเทศฝรั่งเศสฝรั่งโลสงโปรตุเกสวิลันดาอิตปัญญอนอังกฤษแลฝรั่งดำฝรั่งเมืองลังกุนีแขกเกาะเปนพ่อค้าพาณิชย์สอลุปอกำปั่นแล่นเข้ามาทอดสมออยู่ท้ายคูขนสินค้าขึ้นมาไว้บนตึกห้างในกำแพงพระนครกรุงศรีอยุธยาตามที่ตนซื้อแลเช่าต่างๆกันเปิดร้านห้างตึกขายของตามเพศตามภาษา อนึ่งเรือใหญ่ท้ายแกว่งชาวเมืองพระพิษณุโลกยอฝ่ายเหนือ บรรทุกน้ำอ้อยยาสูบขี้ผึ้งน้ำผึ้งสินค้าต่างๆฝ่ายเหนือล่องเรือลงมาจอดขายตั้งแต่หน้าวัดกล้วยลงมาจนปากคลองเกาะแก้ว อนึ่งเรือระแหงแขวงเมืองตากแลเรือหางเหยี่ยวเมืองเพชรบูรณยมบรรทุกครั่งกำยานเหลกหางกุ้งเหลกล่มเลยเหลกน้ำกี้ใต้หวายชันน้ำมันยางยาสูบเขาหนังหนองาสรรพสินค้าตามเพศบ้านเพศเมืองมาจอดเรือขายตามแถวปากคลองสวนพลูตลอดมาจนหน้าวัดพระเจ้านางเชิง นอกจากนี้เมื่อปี 2541 ได้มีการงมพบโบราณวัตถุจากเรือที่จมอยู่บริเวณใต้ท้องแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าวัดไก่เตี้ยพอฤทธารามราชบำรุง ตำบลบ้านรุนตรงข้ามกับตำบลเกาะเรียนซึ่งอยู่ห่างจากวัดพนัญเชิงและตำบลสำเภาล่มลงมาทางใต้ คนละฟากแม่น้ำ ราว 5 กิโลเมตร สันนิษฐานว่าบริเวณนี้อาจจะใช้เป็นที่จอดเรือสำเภาใหญ่ขนาดเดินทะเลเพื่อจอดและส่งสินค้า จากการศึกษาของกลุ่มงานโบราณคดีใต้น้ำ กรมศิลปากรในรายงานการสำรวจแหล่งโบราณคดีใต้น้ำ วัดไก่เตี้ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปี 2541 พบว่าแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัดไก่เตี้ย มีความกว้างประมาณ 120 เมตร ตลิ่งสองฟากค่อนข้างลาดชันไปจนถึงพื้นดินใต้ท้องน้ำ มีความลึกสูงสุดประมาณ 8.5 เมตร โบราณวัตถุที่งมพบมีเครื่องถ้วยจากแหล่งกลุ่มเตาศรีสัชนาลัยและเตาแม่น้ำน้อย เชือกเถาวัลย์ฟั่นเป็นเกลียวจำนวนมาก ดาบมีดหม้อหัวกะโหลกคนและช้าง น่าตื่นตาตื่นใจก็คือมีการงมพบก้านและปีกของสมอเรือโบราณเป็นจำนวนมาก และสามารถนำมาประกอบเข้ากันได้เป็นสมอขนาดยาว 8.4 เมตร 2 สมอหนักท่อนละ 9 ตัน และขนาดยาว 4 เมตรเศษอีก 1 สมอที่ปลายของปีก เงี่ยง สมอมีเหล็กหุ้มเพื่อให้กินผิวดินใต้ท้องน้ำ ที่กลางและหัวสมอมีรูกลมเจาะไว้ มีขนาดความกว้างเท่ากับเกลียวเชือกเถาวัลย์ นอกจากนั้นยังมีท่อนไม้ขนาดใหญ่ยาวราว 10 เมตร สันนิษฐานว่าจะเป็นเสากระโดงของเรือสำเภา ที่ปลายมีรูเจาะไว้ให้ยึดติดกับส่วนของลำเรือ แม้ว่าการศึกษาขุดค้นในเบื้องต้นนี้ ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสมอเรือและเชือกเถาวัลย์เหล่านี้เป็นไม้ชนิดไหน มีอายุและถิ่นกำเนิดจากที่ใด เพื่อจะได้ทราบต่อไปว่าเป็นสมอเรือของชนชาติไหน และในเวลาเดียวกันก็ทำให้อดที่จะสร้างมโนภาพต่อไปเสียมิได้ว่า เมื่อสมอมีขนาดใหญ่เพียงนี้แล้ว เรือที่ใช้จะใหญ่ถึงปานใด จากหลักฐานสมอเรือนี้ก็คงพอชี้ให้เห็นว่า ราชอาณาจักรเสียนอหลอ หรือกรุงศรีอยุธยาเป็นที่ชุมนุมของเหล่าเรือสินค้าน้อยใหญ่ที่ต่างมาจอดทอดสมอ และก็อาจจะมีเรือบางลำที่สมอเกิดเสียหายขึ้น จึงต้องสอละทิ้งลงน้ำไป และมาถูกขุดค้นพบเข้าในปัจจุบัน หรือมิเช่นนั้นก็อาจมีเรือสำเภาขนาดใหญ่บางลำ มาล่มเสียที่บริเวณในย่านนี้จนทำให้ได้รับการขนานนามว่าตำบลสำเภาล่ม กระทั่งมาถูกงมพบในอีกหลายร้อยปีต่อมา แม้ว่าคำถามเหล่านี้ยังคงจะต้องรอการศึกษาค้นคว้าต่อไป แต่จากหลักฐานชิ้นสำคัญของวัดไก่เตี้ย นี้ก็คงจะทำให้พอไขข้อปริศนาได้บ้างว่า กองเรือเป่าฉวนอันมหึมาของเจิ้งเหอ บางส่วนน่าจะได้เข้ามาเทียบท่าที่ราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาได้จริงๆ